เรียนเชิญคุณครู อ่าเจ้าของโครงการครับ เชิญครับ <laughs> ครูคุณครูทิติมาครับอ่า อ่า อ่ะ ประกาศ ผลรางวัล ประกวดศรีธานี Cover Dance มอต้น รางวัลชมเชย มีสี่รางวัลนะครับ รางวัลแรก One Dream อ่า One Dream ครับ One Dream อเมสบอลอเมสบอล
อะไรนะ ชื่ออะไรนะ
ชมเชยครับ
ทเม็ด
ชมเชยที่สามต่อไป
อะไรทเม็ดบอลคืออะไร
Twelve on Me
ทเวล
อ่า
สิบสองของฉันเหรอ จ๋าครับผม
ชมเชย อีกหนึ่งรางวัล
ข้อไหน
ไอโบครับ อ่า รางวัลที่สาม นะ รางวัลที่สาม ศรีธานี Cover Dance มอต้น รางวัลรองชนะเลิศอันดับสองได้แก่ วง บัตเตอร์ไฟ อ่า เหลือสองทีม อ่า ขึ้นมาข้างหน้าครับสองทีม อ่า เหลือทีม I'm not ready และขนมปังขึ้นรา ผู้จะประกาศรางวัลชนะเลิศ นะครับ รางวัลชนะเลิศ ได้แก่ วง
ขนมปัง
I'm not ready อ่า ขนมปังขึ้นราได้ที่สองนะครับ โอเคครับ เตรียมรับรางวัลพรุ่งนี้นะลูก เตรียมรับรางวัลพรุ่งนี้หน้าเสาธงนะ เวลาขึ้นไปขึ้นไปเป็นทีมเลยนะครับ อ่า
เด็กถามว่าแต่งชุด พร้อม leader ไหม
ไม่ครับ แต่งชุดปกติครับพรุ่งนี้ อ่ะ สุดท้ายมอปลาย อ่ะเร็ว มอปลายมอปลาย มอปลายครับ มอปลายครับขึ้นเวทีลูก อ้าวไปไหนหมด อ่า ซีเซเว่น อะไรเนี่ยสแวักทีมแบ็คฟอเรส อ้าวขึ้นเลยลูก ขึ้นเลย อ่ะเร็วอีกหนึ่งทีม อ่ะ อันนี้มีสามทีม อ่าแต่คะแนนคู่ขี้สูสีกันมากนะสามทีมนี้สุดยอดคุณภาพนะครับ ขอเรียนเชิญคุณครู คงศักดิ์ครับอ่าอีกสักหนึ่งรอบครับ พรุ่งนี้เตรียมขึ้นรับใบประกาศด้านเอ่อหน้าเสาธงนะลูกโอเคครับ อ่ะ รางวัล รองชนะเลิศอันดับสองก็คือที่สามนะ ได้แก่วง Black Forest อ่า อ่าเหลือสองทีม อ่าสองทีม อันนี้น้องยังประสบการณ์ยังน้อยนะยังผิดพลาดกันนิดหน่อยนะแต่คะแนนสูสีกันมากเนาะอ่ะ สองทีมจับมือกันเอาจับมือกัน รางวัลชนะเลิศ การประกวดศรีธานี Cover Dance ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ปีการศึกษานะ ได้แก่ วง วง ซีเซเว่น อ่า และวงซาวแว็กทีม ได้ลำดับที่สองครับ อ่าขอเสียงปรบมือให้กับซาวแว็กทีม โอ้คะแนนสูสีมากเลยนะครับ รุ่นพี่เขาจะจบม หก กันแล้วรุ่นน้องรีบขึ้นมานะครับอ่า โอเคครับขอบคุณคุณครูพงศักดิ์ครับอ่า โอเคครับ อ่ะต่อไป เราจะเจอนักเขียนแล้วอ่า อ่ะแต่ครูขอปรับเปลี่ยนสถานที่ก่อน